สวัสดีครับท่านผู้ชม วีดิทัศน์ชุดนี้จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่สังคมในเรื่องของการอนุรักษ์เอกสารโบราณ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน ได้ร่วมกันจัดทำวีดิทัศน์ชุดนี้ขึ้น เพื่อให้ความรู้นะครับ มีทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกัน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ 2 ได้แก่ ประเภทของเอกสารโบราณที่พบในประเทศไทยนะครับ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์พอพลสุขใส จากภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร จะมาเป็นผู้ให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องนี้ครับ วันนี้ได้รับเกียรติ จากอาจารย์พอพลสุขใสจากภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องประเภทของเอกสารโบราณที่พบในประเทศไทย ก่อนอื่นสวัสดีอาจารย์ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
อาจารย์ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปลงพื้นที่นะครับ ไปสำรวจเอกสารโบราณเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นไปวัดต่างๆเนี่ยเราก็จะเจอเอกสารเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ
นะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ก็อาจจะไม่ทราบว่าเอกสารแต่ละประเภทเนี่ยเรียกว่าอะไร วันนี้อยากจะขอความกรุณาอาจารย์ช่วยแนะนำเอกสารแต่ละชิ้นแต่ละกลุ่มด้วยครับ
แต่ละกลุ่มแต่ละประเภท ได้ครับ เบื้องต้นนะฮะขออนุญาตให้คำจำกัดความของ เอกสารโบราณก่อนนะครับ
ครับ
เอกสารโบราณเนี่ยจะหมายถึงหลักฐานที่เป็นภาษาเป็นตัวหนังสือแต่เก่าก่อนนะครับซึ่ง
ครับ
จะต้องสำเร็จด้วยกระบวนการทางหัตถกรรม คือสร้างและก็จดจารเนี่ยด้วย มือ
เขียนด้วยมือจารด้วยมือพวกนี้
นะครับด้วยเขียนด้วยมือ ครับผม
ครับ
ก็จะมีการใช้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆทั้งด้าน ประวัติศาสตร์แบบเรียนตำรารวมถึงกฎหมายแบบแผนนะครับก็จะใช้กระบวนการทั้งการเขียนการชุบการจานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อาจารย์ครับแล้วเอกสารถ้าสมมติว่าเราจะแบ่งเป็นกว้างๆคนที่ไม่มีความรู้เลยแต่เราอยากจะแบ่งมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะแบ่งได้สักกี่กลุ่มครับ
ประเภทของเอกสารนะฮะถ้าจะจำแนกเป็นกลุ่มกว้างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ได้สัก3กลุ่ม นะครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มเอกสารด้านจารึก
ครับ
นะครับรวมหมายถึงจารึกที่อยู่บนแผ่นหินบนไม้บนโลหะแม้กระทั่งในฐานพระหรืออิฐเหล่านี้นะครับ
ครับ คำนิยามของคำว่าจารึกนี่แปลว่าการเขียนการเซาะร่องการขูดร่อง
การขูดขีดเป็นร่องด้วย อุปกรณ์ด้วยเหล็กแหลมเหล่านี้
แล้วลงบนพื้นวัสดุประเภทไหนครับอาจารย์
ลงบนพื้นวัสดุที่เป็น หินเป็นโลหะ
พูดง่ายๆว่าเป็นเนื้อแข็งของ
เป็นน่าจะเป็นเนื้อแข็งเป็นถาวรวัตถุ
วัสดุเนื้อแข็งใช่ไหม
ครับ
ครับ
วัสดุเนื้อแข็ง
ครับ
นะฮะ
เอกสารประเภทต่อไปเหรอครับอาจารย์
เอกสารประเภทต่อไปเนี่ยเป็น คัมภีร์ใบลานนะฮะคัมภีร์ใบลานก็คือเอกสารที่ จารด้วยเหล็กแหลมหรือเหล็กจาน
อืม ครับ
นะครับ
จาน
อย่างนี้นะฮะนี่คือเหล็กจาน
อันนี้ใช่ไหมครับ ครับ
นะฮะที่ เป็นไม้ทรงต่างๆแล้วก็
ครับ
ตรงปลายเนี่ยฝังเหล็กแหลมนะครับ
อืม
ขูดขีดลงบนใบลาน
อืม
เป็นร่องรอยก่อนแล้วจึง ลงเขม่า เพื่อจะให้ตัวอักษรนั้นปรากฏขึ้นมานะครับ
อืม การขูดขีดนี้เรียกว่าการจาน
เรียกว่าการจาน
ครับ
นะครับ
ก่อนอื่น เราอาจจะลืมแนะนำท่านผู้ชมไปว่าทำไมเราต้องใส่ถุงมือล่ะครับอาจารย์
ถุงมือ เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้ เหงื่อจากตัวเราเองเนี่ยไปสัมผัสกับ
อืม อืม
เอกสารโบราณรวมถึงว่า
อืม
ในเอกสารโบราณเนี่ยมันมี อาจจะมีฝุ่นหรือมี ไรหรืออะไรบางอย่างในการจัดเก็บนะครับเพื่อจะไม่ให้มีการสัมผัส
อืม ครับ ครับ
โดนตัวเนื้อตัวกันนะครับ
ถือเป็นการรักษาเอกสารทางหนึ่งแล้วก็รักษาสุขภาพเราทางหนึ่งด้วย
รักษาเอกสาร ตัวเราเอง ด้วยใช่ครับ
ครับ
จริงๆมันก็ต้องใส่หน้ากากเนาะ
อืม
ใช่แต่ว่าอันนี้เราคุยกันแบบนี้นะครับ
ครับเพื่อสะดวกนะครับให้ท่านผู้ฟังได้
เพื่อสะดวกในการพูดคุย
อ่านปากเราได้นะครับ
ครับ นี่เมื่อกี้ไปแล้ว2กลุ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับ
กลุ่มแรกสรุปอีกทีนะครับ1 จารึก2ใบลาน 3ละครับ
จารึก ใบลาน 3คือสมุดไทย นะครับ
ครับ
สมุดไทยเนี่ยจะเป็นเอกสารที่ ทำขึ้นจาก เปลือกไม้คือเป็นกระดาษนะครับเปลือกไม้แล้วแต่
อืม อืม
แต่ละภูมิภาคจะ มีไม้ประเภทไหนนะครับอย่างเช่นสมุดข่อย
ครับ อืม
หรือเปลือก สาเช่นเป็นพับสาเหล่านี้นะครับ
อืม อืม
ก็จะนำมาตีเป็นเยื่อแล้วก็มาหล่อนะฮะหล่อเขาเรียกหล่อกระดาษนะครับเป็นแผ่นแล้วก็พับทบกันไปมาสลับ
อืม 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 ครับ
หน้าหลังเพราะเนี่ยในสมุดไทยเนี่ย
ครับ
จึงสามารถเขียนได้ทั้งสองด้าน
อ๋อ
เชื่อมต่อกันไป
อ๋อ
นะครับ
ครับดังนั้นสรุปว่าจารึกเนี่ยก็เป็นเอกสารอย่างหนึ่งที่บันทึกอยู่ใน
อย่างหนึ่ง ของ
วัสดุเนื้อแข็ง
เนื้อแข็งครับ
อย่างที่สองคือคัมภีร์ใบลานก็
อยู่บนใบลาน
จานครับจะใช้ใบลานจานใช่ไหมครับและแบบที่3ก็พวกสมุดคอยสมุดไทยเนี่ยก็เป็นเอกสารที่ทำมาจาก
ครับ กระดาษเยื่อกระดาษ
เยื่อกระดาษ ครับ
ครับ
คราวนี้อยากจะขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำเป็นรายชิ้นนะฮะว่าเอกสารแต่ละประเภทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างครับ
ครับ อย่าง จารึกนะครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้ยกมานะครับเพราะว่าด้วยความ
<laughs>
เป็นของที่ควรจะต้องเก็บรักษาอยู่ใน พิพิธภัณฑ์เนาะ
ครับ
นะครับก็เป็นหินเป็นอะไรเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตอธิบายส่วนที่เป็นใบลานกับสมุดไทย
ครับ ครับ
นะครับคัมภีร์ใบลานเนี่ยโดยพื้นฐานก็จะมีอยู่2ขนาด
ครับ
นะครับคือลานสั้น
อืมอืม
ก็ขนาดประมาณอย่างนี้นะครับ
ครับ
กับใบลานขนาดยาวนะครับ
เดี๋ยวผมช่วยถือให้นะครับ
ช่วยถือ นะครับ ก็จะมีการจานทั้งสองด้านนะครับ
อืม
ขออนุญาตดึงนะฮะ
ครับอ่าครับต้องแกะก่อนนะครับ
ต้องแกะก่อน
ถ้าสมมติว่าถ้า
ใช้ลานเปล่าแล้วกัน
ครับ
นะครับ ก็จะมี ใบลานเนี่ยมีสองด้านนะครับ ด้านที่ เว้าเข้านะครับแล้วก็เขียนด้านแรกเป็นด้าน แรกนะครับ
อืม
แล้วก็มีด้านที่2นะครับในหนึ่งแผ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะมีการใส่เลขหน้าที่เรียกว่าเลขอังกาเอาไว้ด้าน
อืม
หลังของเอกสาร
ครับ โดยปกติก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแต่จะอยู่อีกด้านหนึ่ง
อยู่ตรงนี้
อยู่ด้านฝั่งนี้
อ๋อ ครับครับ
นะครับ
อาจารย์ นำไปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผม แกะให้ครับ
อ๋อครับ เรื่องราวที่บันทึก
อันนี้เป็นชุดของใบลานใช่ไหมครับใบลาน
นะครับ ก็จะร้อยเป็นผูก
ครับ
นะครับด้วยสายสนองร้อยเรียงกันไปในแต่ละผูกของลานนะครับ บันทึกเรื่องราวได้ทั้งตำรับตำราเรื่องทางศาสนา
ครับ
ได้ทั้งนั้นนะครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำหน้าอังกาอีกครั้งหนึ่งครับ
นะ
ก็จะอยู่ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าใช่ไหมครับแล้วก็จะอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหน้าครับผมด้านหลังฝ
อ๋อ ผัมเห็นตัวเลขหน้าครับมีบางทีก็จะ
่งนี้ครับ ครับ บางครั้งเป็นตัวเลขบางครั้งเป็นตัวอักษร
เขียนไว้สองด้านใช่ไหม ครับ
ไล่ไปกกากิกี
อ๋อ
ไล่ไปอย่างนี้หรือบางครั้งก็เป็นตัวเลขแต่ส่วนมาก
ครับ ครับ
ที่เจอมักจะเป็นตัวอักษรมากกว่า
ครับ อันนี้ผมก็จะเห็นตรงนี้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้
นะครับ ตรงนี้ ครับ
ครับ
อ๋อมีทั้งสอง
ตรงนี้ก็มีด้วยครับ
ผูกนี้มีทั้งสองฝั่ง
<laughs> ครับ
นะครับแปลกดี
อ๋ออันนี้คือเลขเรียกว่าเลขอะไรนะครับอาจารย์
เลข หน้าอังกา
หน้าอังกา
ครับผม
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งลานขนาดสั้นและขนาดยาว
ครับก็จะมีการบันทึกไว้สองหน้าใช่ไหมครับสองหน้าอย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ
นะครับ ไว้สองด้านครับ ครับผม
มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ด้านหน้าด้านหลังนะก็จะพับ เรียงทบกันไปนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามอาจารย์เส้นนี้เรียกว่าอะไรนะครับทบทวนอีกทีนะครับ
ครับ อันนี้เรียก สายสนอง
อืม
ครับหรือบางครั้งเรียกสายสยอง
อืม
<laughs> ไม่ได้สยองที่น่ากลัวนะครับ
สยองเลยนะครับ ครับ
ก็จะเป็น ด้ายหรือเป็นเชือกที่ฟันตีเกลียวแล้วก็เพื่อสำหรับร้อย ใบลานแต่ละแผ่นเนี่ยให้รวมกันเป็นผูก
อืม มีทำมาจากวัสดุอื่นๆไหมครับที่แบบ ที่เป็นพิเศษ
มีเหมือนกันนะครับ บางครั้งเนี่ย เราจะเจอสายสนองที่ทำด้วย เชือกและเส้นผมฟันรวมกัน
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นอีกคติหนึ่งที่
อืม
สตรีเพศเนาะไม่อาจจะไม่สามารถที่จะบวชเรียนได้แต่ว่ามีความศรัทธาเนี่ยก็จะตัดผมตัวเองเนี่ย
ครับ
ร้อยเรียงเป็นสายสนองเพื่อจะทำเป็นพุทธบูชา
อืม อ๋อ
นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ครับ อันนี้ใบลานทีนี้
ใบลานนะครับใบลานมีหลายขนาดนะครับมีใบลานขนาดยาวแล้วก็ยังมีใบลาน
ใบลานมี ยาว ขนาดสั้น
ขนาดสั้น
นะครับ
ใบลานขนาดสั้นนี่เขาใช้บันทึกเรื่องอะไรอะครับอาจารย์
บางครั้งก็เป็น โหราศาสตร์หรือเป็นคาถา
อืม อืม
นะครับ
ครับ
หรือบางครั้งเจอที่เป็นตำรายาส่วนตัวก็มี
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เรื่องยาวอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาโดยตรง
อันนี้
เป็นคัมภีร์เป็นพระไตรปิฎก
อ๋อ อ๋อ
เหล่านี้
ครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็น
กลุ่มที่เป็น
ใบลานรู้สึกจะหมดแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งคือเป็นประเภทกระดาษ
สมุด กระดาษ
ครับ
นะครับ
มี
กระดาษเนี่ยถ้าเป็นสมุด ที่ทำจากเปลือกข่อยก็จะเรียกสมุดข่อยหรือสมุดไทยนะครับ
ครับ
ภาคกลางเรียกสมุดข่อยถ้าภาคใต้เรียกหนังสือบุตร นะฮะ
อืม
ก็ มีสองกระแสว่า อาจจะเพี้ยนมาจากสมุดกลายเป็นบุตรก็ได้หรือบางท่านบอกว่าน่าจะมาจากคำว่าปุสตกะในภาษาบาลีที่แปลว่าหนังสือ
อ๋อ อ๋อ อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นถ้าโยงเข้าหาพระก็ได้เป็นอย่างบาลีกระมังนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้จริงๆแล้วสมุดไทยเนี่ย ก็มี หลายขนาดนะครับแต่ว่าที่เจอ
อืม
คร่าวๆนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น3ขนาด นะครับ
อืมครับ
เริ่มจากขนาดเล็กก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
ขนาดเล็กนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับเล็กจิ๋วเลยนะฮะ
โอ้เล็กจิ๋วเลยนะฮะน่ารักมาก
มีขนาดตั้งแต่ประมาณ6 คูณ 12 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ
อืมเล็กนิดเดียว
ก็จริงๆแล้วอาจจะคลาดเคลื่อนกันไปบ้างตามแต่ช่างที่ทำ
อืมครับ
นะครับ ก็จะ ใช้บันทึกเหมือนกับเป็นสมุดพกส่วนตัว นะครับ
อืม
อาจจะมีเรื่องโหราศาสตร์บ้างคาถาอาคมบ้าง
ครับ
นะครับอ๋อเมื่อสักครู่ลืมอธิบายไปว่าสมุดไทยเนี่ยมี2สี
อ๋ออ๋อครับครับก็สังเกตเห็นนะครับมีสีอะไรบ้างครับอาจารย์
นะครับ มีสีดำอย่างนี้นะครับเรียกสมุดไทยดำ กับ
อ๋อ
สีขาว
ครับ
คือสมุดไทยขาวนะครับสมุดไทยขาวก็คือสีของเยื่อเปลือกข่อย โดยไม่มีการย้อมอะไรทั้งสิ้นเป็นธรรมชาติครับ
อ๋อเป็นธรรมชาติสีของเขาเลย ครับ
ส่วนสมุดไทยดำเนี่ย โดยมากนะครับมักจะเป็น เยื่อส่วนที่เป็น เยื่อที่แก่หน่อย
อ๋อ
นะฮะหรืออาจจะสีไม่สม่ำเสมอจึง
ที่จะมีลักษณะเป็นเปลือก
เป็นเปลือกแข็งบ้างกระด่างบ้างจึงเอาเขม่าลง
กระดำกระด่างอะไรอย่างนี้นะฮะอืม
เพื่อ
อ๋อ
ให้มันเป็นสีเนื้อเดียวกันหมดนะครับ
อืม
แต่ถ้าโดยราคาแล้วสมุดไทยขาว จะสูงกว่า
อ๋อ
และโดยประมาณอย่างนั้น
ครับ
นะครับ ขนาดถัดมานะฮะคือขนาดกลางซึ่งเป็นขนาดที่ พบเยอะ ที่สุดนะครับ คือประมาณ <coughs> ขนาดนี้นะครับ ประมาณ 12 คูณ 36 เซนติเมตรโดยประมาณนะฮะ
ครับ
บวกลบนิดหน่อยนะครับ
อืม
ก็ บันทึกได้ เรื่องทั่วไปนะฮะตั้งแต่แบบเรียน กฎหมายนะครับรวมถึงวรรณคดีวรรณกรรม
อืม
นะครับ
เห็นใน อนุสาวรีย์ของท่านสุนทรภู่ก็ท่านก็จะถือ
ถือ
ลักษณะนี้ใช่ไหมสมุดลักษณะนี้นะฮะ
สมุด ลักษณะนี้ครับ
ครับ
เพิ่มเติมนะฮะว่าสมุดไทยเนี่ยมี2ด้าน อย่างเมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วว่าเกิดจากการเอากระดาษ
ครับ อืม
มาพับทบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา
อืม
เปิดด้านที่1ด้านที่เป็นหน้าปกเนี่ยนะครับนี่คือปกของเอกสารนะฮะ
ครับ
เปิดออกมาแล้วอย่างนี้ด้านแรกด้านที่1เรียกหน้าต้น
อืม
นะครับหน้าต้น
อาจารย์ชี้อีกทีนะครับถ้า
สมมติถ้าเราเปิดขึ้นนะครับ
หันให้กล้องครับ อ๋อ
ทั้งซีกนี้เรียกหน้าต้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็จะเปิดอย่างนี้เนี่ย1คู่กระดาษเรียก1พเนิก
อืมพันเนอร์
1 พเนิกพเนิก
กอไก่สะกดใช่ไหมครับ
ก็ไก่สะกดครับ ทีนี้เวลาเรานับหน้าเนี่ยก็ มี2แบบ
อืม
บางครั้งเรียกนับ1พเนิกเป็น1หน้า
อืม
หรือบางครั้งนับ1และ2 บนล่าง
อ๋อ ครับ
ครับก็แล้วแต่การ ตกลงในการบันทึกแต่ละครั้ง
ในการทำทะเบียนแล้วแต่ว่าจะตกลงกันยังไง
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แต่ต้องใช้เป็นระบบเดียวกันไปทั้งหมด
ครับ
นะครับ
อันนี้หน้าต้นใช่ไหมครับอาจารย์
นี่หน้าต้นทีนี้เมื่อเราบันทึกไปจนกระทั่ง หมดหน้าละหมดสุดท้ายละ
อืม อ๋อ
แล้วก็พลิกกลับ
อืม อันนี้ก็ยังจะเขียนได้อีกอืม
เปิดมา จะเขียนได้อีกหน้าหนึ่งอย่างนี้เรียกหน้าปลาย
ครับ
นะครับ ก็จะเขียนไปจนกระทั่งจบถ้าไม่จบอาจจะมีขึ้นเล่มใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้คือขนาดกลางนะฮะ
ครับ
มีสมุดไทยอีกขนาดหนึ่งนะครับคือขนาด ใหญ่เลย
อืมอันนี้ใหญ่โต
นะครับ ใหญ่โตนะฮะ
<laughs> ฮะ
ประมาณ15เซนติเมตรคูณ60เซน
ครับ
นะโดยมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ พระศาสนา
อืม
โดยเฉพาะเรื่องพระมาลัยเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกสมุดขนาดนี้นะฮะโดยคร่าวๆร่วมกันว่าสมุดพระมาลัย
อ๋อ
นะครับก็จะมีทั้งเรื่องพระมาลัยมีไตรภูมิ
อ๋อ
เหล่านี้นะครับ
ครับ
นับหน้าเหมือนกันเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะก็
ครับ
มีสองฝั่งนะครับ
ครับ
อันนี้ค่อนข้างจะชำรุด
อืม
เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอักษร ขอม
อืม
น่าจะเป็นภาษาไทยนะขอมไทย
ครับ ครับ
ครับ ทีนี้นะฮะนอกจาก สมุด ไทยที่ทำจากเปลือกข่อยนะครับ
ครับ
ในภูมิภาคอื่นอย่างทางภาคเหนือใช่ไหมครับก็
ครับ
ต้นข่อยอาจจะไม่ค่อยพบเท่าไหร่นักแต่มี
อืม
ไม้อีกประเภทหนึ่งที่เอามาทำกระดาษได้คือปอสา
อ๋อ
นะก็
ครับ
มีลักษณะอย่างเดียวกันนะครับก็คือเอาเยื่อมา
ครับ
หล่อเป็นกระดาษนะครับแล้วก็พับทบกันอย่างนี้เราเรียกพับสา
ครับ
นะครับ
อืม
น่าจะพบอยู่สี แบบเดียวใช่ไหมครับแต่ก็มีขนาดต่างๆกันแบบที่ภาคกลางก็เจอ
ครับ ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับคือ สมุดฝรั่ง
ครับ
อันนี้นี่มาทีหลังนะครับ
ฮะ
ก็คือสมุดที่เป็นกระดาษที่ทำโดยชาวตะวันตกนะครับ
ครับ อันนี้ก็เหมือนสมุด
ก็เหมือนสมุดที่เราใช้เขียนทุกวันนี้แหละนะครับ
เขียน <laughs> ของนักเรียนครับ
ก็ข้างในก็แล้วแต่ว่าจะบันทึกเรื่องราวแบบไหน
ครับ
ครับ แล้วก็เรียกอย่างนี้ว่าสมุดฝรั่ง
ครับ
นะครับ สมุดไทย พับสา
ครับ
สมุดฝรั่ง
ครับ แล้วผมยังเห็นอุปกรณ์ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรครับสิ่งเนี้ยครับ
สิ่งนี้เรียก ไม้ประกับ
ครับ
นะครับ ใช้สำหรับ โทษนะครับ
ครับ
เมื่อเราผูกใบลานเป็นผูกแล้วเนี่ยนะฮะ บางครั้งเพื่อป้องกันการ หักหรือการคดงอนะครับ
อืม
ก็จึงทำไม้ประกับเนี่ยเพื่อที่จะ ประกับหัวท้ายหนีบเอาไว้
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งไม้ประกับก็จะมีตั้งแต่ไม้เรียบๆไปหรือว่าจะมี
อืม
ลวดลาย
อืม
ลงรักปิดทองแล้วแต่ว่า
ครับ
ผู้สร้างมีปัจจัยอยู่เท่าไหร่อย่างไรนะครับแล้วก็
อืม
จะสร้างออกมา
ครับ
นะครับ
แล้วยังจะมีอะไรห่อจากตรงนี้อีกไหมครับ
ก็ มีผ้า
<laughs> อ๋อ
ห่อนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราจะเรียกผ้าที่ห่ออย่างนี้ไว้เนี่ยเรียกว่าผ้าห่อคัมภีร์นะครับ
ครับ
ผ้าห่อคัมภีร์เนี่ย ก็คล้ายกับไม้ประกับนั่นแหละนะฮะ คือใช้เพื่อป้องกัน การชำรุดเสียหายของเอกสารนะครับ
ครับ
รวมถึงว่า เนื้อ ลักษณะของผ้าก็แล้วแต่แปรผันไปตาม ผู้สร้างนะครับบางครั้งก็เป็นผ้าเรียบๆบางครั้งเป็นผ้าจีวร
ครับ ครับ ครับ
ของพระนะครับ
ครับ
บางครั้งก็มีการ เดินทองเดินดิ้นก็มีนะฮะ
อืม ครับฮะ
ผ้าห่อคัมภีร์บางผืนเนี่ยมีการใช้ ซี่ไม้ไผ่ ร้อยเป็น เฟือก
อ่า
เรียกเฟือกเนาะหรือคล้ายๆแบบมูลี่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
รองซ้อนเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้าเหมือนกันเพื่อ ให้ผ้านั้นมันมีความแข็งคงทนกว่าเดิม
อืมครับ
แล้วห่อให้การชำรุดมันก็จะลดน้อยลงยืดอายุของเอกสารนี้ได้ไปอีกระยะหนึ่งครับ
ครับ นอกจากเอกสารเหล่านี้นะครับอาจารย์ผมยังเคยเห็นในบางภูมิภาคเช่นเอกสารของกลุ่มไทยใหญ่เนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นกระดาษนะครับอาจารย์แต่ว่ามันจะเย็บตรงหัวเนี่ยครับแล้วก็เวลาเปิดก็พลิกพลิกแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
เย็บตรงหัว จริงๆมันเป็นแบบสมุด จีนใช่ไหมครับ
ครับลักษณะนั้น
ลักษณะแบบสมุดจีนแต่ว่าเรามาปรับ
ครับ ครับ
นะครับมาใช้
ครับ ทางเหนือนะครับเขาเรียกปั๊บหัว
ทางเหนือเรียก ปั๊บหัวใช่ไหมฮะ
ครับปั๊บหัวแต่ผมก็ไม่ทราบว่าทางภาคกลางเรียกว่าอะไร
ทีนี้ภาคกลาง น่าจะไม่มีเรียก
อาจจะไม่นิยมใช่ไหมครับคือเท่าที่ผม
ไม่นิยมนะครับ
เห็นเนี่ยก็จะเป็นเอกสารที่อยู่กลุ่มทางเหนือเหนือขึ้นไปอะครับ
กลุ่มทางเหนือขึ้นไปรวมถึงที่ไทยนอกประเทศ
ครับไทยนอกประเทศจะเป็นส่วนใหญ่ในกลุ่มของกลุ่มไทยใหญ่อะครับ
กลุ่มไทยใหญ่ครับ
กลุ่มไทยใหญ่ไทยมาวพวกนั้นนะครับครับ แต่ในเมืองไทยเรา
ด้วยเหตุที่เขาใกล้ชิดกับ จีนมากกว่าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับในเมืองไทยเราไม่นิยมใช้
ไม่นิยมใช้
เอกสารประเภทนั้นนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของ
ภาพรวม
ลักษณะของเอกสารเป็นภาพรวมนะครับ
อ่า ครับ
คราวนี้ถ้าเราดู ส่วนเนื้อหาตัวที่บันทึกอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับมันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างครับ
เรื่องราวที่บันทึกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจำแนกหมวดและหมู่ของเอกสารโบราณเนี่ยได้นะฮะตามที่ หอสมุดแห่งชาติ แบ่งเอาไว้เนี่ยก็จะมีอยู่13หมวด
ครับ อืม
ใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งในบางหมวดก็จะมีหมู่ย่อยๆอีกพอสมควรนะครับ
ฮะ
โดยพื้นฐานนะครับหมวดแรกจะเป็นเรื่อง หมวดกฎหมาย
ครับ
นะครับกฎหมายมี หมวดที่2คือจดหมายเหตุ นะครับเป็นบันทึก
ครับ
เหตุการณ์ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับอาจจะเป็นบัญชีการตั้งขุนน้ำขุนนางหรือบัญชีเกณฑ์หญ้า
ครับ อืม อืม
มาเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเหล่านี้นะฮะ
อ๋อ ฮะ
มีหมายรับสั่ง
ครับ
เช่นเกณฑ์กำลังพลเข้าริ้วกระบวนแห่หรือเกณฑ์ไปพระราชสงครามนะครับ
อืม อ๋อ
พงศาวดารอันนี้คงไม่ต้องขยายความนะฮะทุกคนน่าจะเข้าใจ
ครับทุกคน ทราบดีครับพงศาวดาร
นะครับ หมวดถัดมาคือเรื่องตำนานนะครับ
ครับ
จริงๆตำนานกับพงศาวดารอาจจะดูไปคล้ายๆกันแต่ว่า แยกกันตรงที่ว่าพงศาวดารจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ จะเป็นส่วนใหญ่
อืม ฮะ
นะฮะ หมวดถัดมาคือวรรณคดี
อืม
นะครับ วรรณคดีเนี่ยโดยมากจะแบ่งหมู่ย่อยตามฉันทลักษณ์คำประพันธ์เช่นหมู่
อ๋อ
กลอน
อา
บทละครกลอนบทละครกลอนสวดกลอนอ่านบทโคลงหมู่ฉัน
อาอ๋อครับ
นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องทั่วไปที่เรารู้จักกันอยู่นะครับ
ครับ
มีหมวด พระราชพิธีนะฮะเช่น พระราชพิธีพระบรมศพ
อืม
ริ้วกระบวนแห่พระยุหยาตราทางชลมารคทางสถลมารคนะฮะ
ครับ
หมวด ธรรมคดีนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนาเรื่องชาดกมนต์พิธีนะฮะอักษรศาสตร์คือตำราแบบเรียน
ครับ ครับ
นะฮะ ประวัติว่าด้วยบุคคลประวัติบุคคลสำคัญนะครับ เรื่องคณิตศาสตร์และการคำนวณก็มี
อืม
นะฮะทีแรกเราคิดว่าเอกสารฝั่งบ้านเราจะมีไหมมีเหมือนกันนะครับเรื่องการ
ฮะ ครับ อ๋อ
คำนวณบางทีมีการท่องสูตรคูณแบบ ไทยแบบบาลีนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็หมวดตำรานะซึ่งตำราเนี่ย
ครับ
จากการไปสำรวจเนี่ยมักจะพบ เยอะกว่า อย่างอื่นๆนะฮะ
อ๋อ
โดยเฉพาะตำราที่เกี่ยวข้องกับเวชศาสตร์หรือตำรายา
อืม
ตำราปลูกเรือนพวกนี้นะครับ
ครับ
ด้วยความที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ย มากกว่าอย่างอื่นๆจึงพบเอกสารกลุ่มที่เป็นตำรา ยาตำราเวชศาสตร์เนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะในแต่ละพื้นที่ที่ลงไปเก็บข้อมูล
ครับ
นะครับ กลุ่มสุดท้ายคือ จารึก ที่เมื่อกี้ว่าไปแล้วนะครับตอนต้นว่า
อืม ครับ
เป็นเอกสารส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ของเอกสารนะครับ
ครับ นักวิชาการบางท่านท่านก็จะแยกจารึกออกมาอีกต่างหากก็มีใช่ไหมครับ
บางท่านก็จะใช่
ก็รวมเรียกว่า จารึกและเอกสารโบราณ
ว่าบางท่านเรียกจารึกและเอกสารโบราณคือนับจารึกเป็นหนึ่ง
ครับ อีกส่วนหนึ่งครับ
อีกส่วนหนึ่งแล้ว กลุ่มนี้จะมองเอกสารคือกลุ่มที่
เป็นวัสดุเนื้ออ่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับครับ
เป็นวัสดุเนื้ออ่อน ใช่เป็นใบลานเป็นสมุดไทยเหล่านี้
ครับ
นะครับ เนื้อหาเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ก็ ใช้ตัวอักษรต่างๆกันตามแต่ละภูมิภาค
อืมผมก็
ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงขอมไทยใช่ไหมครับมีอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงว่า อักษรที่ใช้บันทึกในเอกสารเหล่านี้ที่พบในประเทศไทยนะครับอาจารย์พอจะยกตัวอย่างว่าจะมีสักกี่ประเภทกี่ชนิดของตัวอักษร
ถ้า ครับถ้าในพื้นที่ภาคกลาง
ครับ
นะครับโดยมากเลยก็จะเป็นตัวอักษรไทย นะครับแล้วก็มีอักษรขอมซึ่งอักษรขอมนั้นก็จะมีทั้งขอมที่บันทึกบาลี
อืม ครับ
แล้วขอมที่ใช้บันทึกภาษาไทย
ถ้าพูดถึงขอมเนี่ยผมก็นึกถึงประเทศกัมพูชาเป็นภาษากัมพูชาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้อาจจะมีหลายๆท่านที่เข้าใจผิดว่า
ครับ
อักษรและภาษา
ครับ
คืออันเดียวกันเนาะใช่ไหมครับอักษรคือสิ่งที่ใช้บันทึกภาษาซึ่งสามารถที่จะ
ครับครับ
บันทึกภาษาอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับซึ่งอักษรขอมอันเนี้ยกลุ่มชนชาติไทยเอามาใช้สำหรับบันทึก
ครับ
ภาษาไทยก็มี
อืม
ภาษาบาลีเองก็เยอะนะครับ
อืม ถ้าเรียกว่าอักษรขอมไทยนั่นหมายความว่าถ้าเราอ่านปุ๊บเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าเราอ่านจะเป็นภาษาไทยเลย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือใน ภาคกลาง
ครับมีอักษรไทยมีขอมไทย
อักษรไทยอักษรขอมไทยขอมบาลี
ครับ ครับ
นะครับอันนี้อาจจะรวมไปถึงทางภาคใต้ด้วยเพราะว่าด้วยความเชื่อมต่อกันทางภูมิภาคภูมิศาสตร์นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไปทาง เหนืออาจจะเจอตัวอักษรธรรมล้านนา
ครับ ครับ ครับ
อักษร ไทยนิเทศ
อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ทาง อีสานก็จะเป็นอักษรธรรม
ถ้าในจารึกก็อาจจะเจอฝักขาม
ถ้าในจารึกอาจจะเจอฝักขามอีกชุดหนึ่ง
อีก ครับ
นะครับ ไทยอีสานก็จะมีอักษรธรรมอีสานอักษรไทยน้อย
ครับ
ครับพวกนี้คือแล้วแต่ว่าในแต่ละสังคมแต่ละบริบทของ สังคมนั้นๆเนี่ยใช้อักษรใดเป็นพื้นอยู่ นะครับก็จะมีอักษรเหล่านี้
ครับ
รวมไปถึง ภาษาแต่ละถิ่น ใช่ไหมเมื่อกี้ว่าไปแล้วว่ามีทั้งภาษาไทยมีทั้งภาษาขอม
ครับ
ภาษาเขมร
ครับ
ภาษาบาลีนะครับ
ครับ
บ้างก็เป็นภาษามอญพม่านะครับ
ครับ
เราจะพลาดซะเอง
<laughs>
นะครับ
นอกจากนั้นเราอาจจะยังพบ เอกสารของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอีกใช่ไหมครับ
ต่างๆ ครับใช่ครับ
ครับ
เส้นตัวอักษรเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
โดยคร่าวๆนะครับในกรณีที่อยู่ในใบลานก็จะเป็นเส้นจาน
อืมครับ
รอเรือนะครับไม่ใช่นอหนูเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเอาเหล็กแหลมขีดลงไปเป็นตัวอักษร
ครับ
นะครับ
แต่เท่าที่สังเกตก็คือว่ามันเป็นเหล็กแหลมเฉยๆครับอาจารย์มันไม่มีหมึกแล้วมัน
มันจะเป็นสีได้อย่างไรใช่ไหมครับ
จะให้สีหรือว่าเราจะอ่านได้ยังไงอะครับ ครับ
เมื่อเราจานแล้วเนี่ยมันจะเป็นร่องตัวอักษร
ฮะ
เปล่าๆก่อน
ครับ
นะก็จะเอา เขม่าผสมกับยาง น้ำมันยาง นะ
เขม่า
เขม่าไฟเรานี้นะครับ
ไฟเนี่ยอ๋อฮะ
ดำๆเนี่ยนะฮะก็คือลูบลงไปจากนั้นจึง
ครับ ครับ
ขัดออกนะส่วนที่เป็นร่องเนี่ยตัวหมึกมันก็จะลงไปอยู่ในร่อง
อ๋อ
นะครับก็ทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันปรากฏขึ้นมานะฮะ
อ๋อครับ
อันนี้คือสำหรับใบลาน
ครับ
ในสมุด ไทยก็จะมีได้ตั้งแต่ถ้า เป็นสมุดไทยขาวบ้างก็จะเป็นเส้นหมึกก็มี
ครับ
นะครับหมึกก็คือหมึกจีนหมึกสีดำ
อ๋อ
นะครับ ในสมุดไทย
เขาใช้อะไรเขียนนะครับอาจารย์พู่กันเหรอ
มี แล้วแต่นะฮะบางครั้งเป็น
อ่า
ปากกาที่เหลาจากไม้จากขนนก นะครับหรือบางครั้งมีพู่กันปลาย
อืม
ละเอียดหน่อยนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะหลากหลายมีเส้นหมึกมีเส้น รง
อืมเส้นรงนี่เป็นยังไงฮะเส้นรงอ๋อฮะ
บางเส้นรงคือสีเหลือง <coughs> รู้สึกจะเป็นเล่มนี้จะเป็นเส้น
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นหอดานนะครับ
อ๋อนี่มีสีเหลืองนะครับอันนี้แต่สีเหลืองนี่ก็ยังมีหลายอืม
สีเหลือง สีเหลืองมีส องแบบ
อืมครับ
ถ้าสีเหลืองส้ม
อ๋อ
เป็นสีที่ได้จากยางไม้เรียกเส้นรง
อ๋อ
นะครับสีออก เหลืองๆออกเขียวหน่อยเนี่ยเป็นหอระดานได้จากแร่หิน
อ๋อ
นะครับ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณนะฮะที่จะเลือกแร่
เป็นภูมิปัญญา ครับ เลือกเอาวัสดุพื้นถิ่น
เลือก พืชอะไรยางพืชอะไรมาใช้นะครับ
พื้นที่ครับ หรือบางเล่มสำคัญหน่อยก็
ฮะ
เป็นเส้นทอง
อืม
นะฮะก็คือเขียน ด้วยจริงๆแล้วจะเขียนด้วยชาติลงไปก่อนเพื่อให้มันขับสีจากชาติสีแดง
ชาตินี่คืออะไรฮะ อ๋อเป็นสีแดง
เป็นสีแดงนะครับแล้วก็เขียนทับชาตินั้นเนี่ยด้วย
ครับ
ยางไม้เช่นยางมะเดื่อยางกระถินพวกนี้นะครับแล้วจึงปิดทองคำเปลวลงไป
อืม อืม
นะฮะ
อ๋อ
คือที่ต้องเอาชาติลงก่อนเพื่อที่ให้มันขับสีทองเนี่ยให้เด่นขึ้นมาถ้าปิดทองเลยเนี่ย
อ๋อ
จะไม่เห็นสีมันจะจมกับพื้นของกระดาษ
อืมนี่ก็เป็นภูมิปัญญาอีกเช่นเดียวกันนะฮะครับ
ครับ ก็จะเป็นโดยประมาณพื้นฐานประมาณนี้นะครับ
ครับ ก่อนจะจบครับอาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
ผมก็ยังสังเกตเห็นอีกว่า ตรงข้างๆขอบๆเนี่ยครับก็ยังจะมีการลงสีอีกอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ สำหรับ ใบลานนะครับ เอาแบบนี้ก่อนละกันนะฮะ
ฮะ
ถ้าสังเกตว่า สันไม่มีสีอะไรเลยอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
จะเรียกกันว่าลานดิบ
อืม
นะฮะคือ พื้นๆโดยทั่วไปไม่มี ลงรักไม่มีปิดทองไม่มีสีต่างๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ สันเหล่านี้เนี่ยบางครั้งนะครับผู้สร้างก็จะ ทำให้เกิดความวิจิตรขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเช่น อันนี้นะครับ อย่างนี้เรียก ปิดทองล่องชาติก็คือขอบ
ครับ
สองด้านเป็น ปิดทอง นะครับทองคำเปลวเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม ครับ
ตรงกลางทาชาติสีแดงเรียกปิดทองล่องชาตินะครับ
ครับ ครับ
ในกรณีที่ถ้าเป็นชาติทั้งหมดเรียกชาติทึบ
ครับ
นะฮะหรือถ้าปิดทองทั้งฉบับนะไม่มี ชาติอย่างนี้ก็คือ ทองทึบ
อืมก็จะ
ก็
เป็นสีทองทั้งหมดเลย
สีทองทั้งหมดเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีที่เป็น
ครับ
รัก อย่างรักสีดำเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็เรียกรักทึบก็มีหรือปิดทองล่องรัก
อืม อืม
ก็มีแล้วแต่ว่า ช่างหรือผู้สร้างเนี่ยจะสร้างมาแบบไหน
อันนี้จะเป็นเรื่องของความสวยงามแล้วใช่ไหมครับอืม
นะครับ เรื่องของความสวยงามแล้วครับ ความสวยงามความศรัทธา
จะไม่ได้มี ไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำให้ สะดวกในการเขียนอะไรไม่เกี่ยวละใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับด้านการเขียนแล้ว
อ่า
ครับผมคือเรื่องความสวยงามอาจจะอวดความศรัทธากันสักหน่อยนึงนะครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะครับจากอาจารย์พอพล นะครับสุขใสจากภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเราได้เรียนรู้ว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยมีกี่ประเภทแต่ละประเภทเรียกว่าอะไรบ้างแต่ละประเภทเนี่ย ใช้อักษรอะไรในการบันทึกเนื้อหาสาระทั้งหมดมีกี่หมวดหมู่นะครับรวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยไม่ว่าจะเป็นการปิดทองนะครับการล่องชาติอะไรต่างๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พอพลเป็นอย่างมากเลยครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ